สวัสดีครับวันนี้ผมเซลแม็กอินแล้วนะครับ วันนี้ผมเอารถเก๋งนะครับ ที่บอกเลยว่ายอดนิยมมากๆนะครับ กับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับ มาพร้อมบอดี้สีดำนะโฉมนี้เป็นโฉมของปี 2013 นะครับ คันนี้ได้เป็นรุ่น 1.8 ตัว E บอดี้สีดำรถสวยมากๆเลยนะครับ กับราคาบอกเลยดีกว่านะครับ 249,000 บาทนะครับผม คันนี้ผ่อนแค่ 5,000 ต้นๆนะครับ โดยที่ผ่อนแค่ 6 ปีนะครับไม่ต้องผ่อนถึง 7 ปีนะ ได้บอดี้สีดำไปด้วยนะครับผม ใครตามหาอยู่นะครับ รถที่ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดี คันนี้รับประกันให้นะครับ ว่าไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนแน่นอนนะครับผม ได้บอดี้สีดำด้วยนะครับ ข้างนอกข้างในคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปด้วยกัน ผมฝากกดติดตามมาไว้นะครับ จะได้ภาพที่สวยผมนำเสนอทุกๆวันเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับอัลติสคันนี้รับรองเลยว่าดูจบนะครับ สวยงามประทับใจแน่นอนนะครับผมโฉมหน้าของเขานะครับที่เขาจะเรียกว่าโฉมหน้าแบนเนาะแต่จริงๆแล้วเขาสวยมากนะครับ ดีไซน์สวยนะแต่ทางหน้านะครับจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเนี่ยบอกเลยว่าดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ไฟหน้า multi reflector นะครับและโคมไฟค่อนข้างใสเลยนะ ทะเบียนสวยจำง่ายนะครับ 3353 นี่สวยมากเลยนะครับ ตัวบอดี้เนี่ยโครงสร้างรับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมตรวจเจอนะผมรับซื้อคืนเลยนะครับ 100%แน่นอนนะแม็กเนี่ยเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบถ้วนนะ ยางนะครับผมเนี่ย เป็นยางที่มันจะมีเห็นไหมมันจะมีหลุดลอกนะ คืออันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรที่มีความเสื่อมเนี่ยจัดการให้อยู่แล้วเนาะซุ้มล้อนะครับนี่โช้คอัพสภาพดีแน่นอนนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างคันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจ้าของเดิมติดตัวเบ้ากันรอยมาให้นะครับเนี่ยเป็น All New Altis ด้วยนะครับ ข้างในนะครับคันนี้จะคุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำนะครับสวยมากๆนะสภาพเบาะเนี่ยโอ้โหทั้งคนขับทั้งคนนั่งด้านข้างนะครับ สมบูรณ์มากๆเลยเบาะตึงไม่มีย่นเลยนะครับ เส้นด้ายเนี่ยเดินไปเรียบร้อยนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลย วันนี้อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนิดนึงเนาะเพราะว่าพอดีเพิ่งไปถอนฟันมานะลูกค้าถ้าเสียงเปลี่ยนไปอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ ตัว scuff plate นะครับอัลติสเนี่ยอยู่สวยครบถ้วนเลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับบุหนังมาให้นะแล้วก็ข้างในผมมองว่าค่อนข้างที่จะลงตัวนะ แล้วก็ค่อนข้างกว้างเลยนั่งสบายอยู่แล้วนะอัลติสเป็นหนึ่งรุ่นนะที่นั่งสบายนะครับนี่ตัวเป็นสปอร์ตนะครับโอ้โหสวยมาก รถเนี่ยจะบอกว่าเราตรวจรถให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบนะ อัลติสเนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายมากๆนะหลายคนอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าเคยนั่งแท็กซี่มาก่อนเนาะ แต่อย่างคันนี้รับประกันให้นะครับว่าไม่เคยเป็นแท็กซี่แน่นอนนะ คือมันค่อนข้างกว้างก็เลยได้รับความนิยมในการใช้แท็กซี่เนาะรวมถึงเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยทนทานมากๆเลยนะครับ เบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ seat belt ด้านหลังมีให้ครบ3ตำแหน่งเลยนะครับ ฝ้าเพดานนี่ สะอาดมากๆนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนเลย ตัวรถเนี่ยผมมองว่าอัลติสเป็นรถที่ใช้ดีนะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ทำได้ไม่แย่นะครับผมท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบโดนัทนะครับผมนี่เห็นไหมสปอร์ตด้านหลังมีมาเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมไฟเบรกที่3นี่ ตัวฟอนต์โลโก้นะครับ Corolla Altis อยู่เงาครบถ้วนอย่างนี้เลยนะครับ ไฟเป็น LED นะ ไฟตัวส่องสว่างเขานะครับ จะเป็น LED ด้วยนะครับ ส่วนคันนี้ฟิล์มมีหลุดลอกนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะ ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับ อะไรที่ยังไม่ดีอ่ะไม่ให้ลูกค้าไปแน่นอนนะ พามาดูในสั่งของคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับครบถ้วนเลยนะ เข้ามาข้างในนะครับ ผมก็บอกเลยว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้มี option ฟังก์ชันอะไรที่มันดูหรูหรามากมายนักนะครับ แต่ว่าด้วยคุณภาพรถนะครับ แล้วก็ด้วยราคาเนี่ยผมมองว่ามันยังคุ้มอยู่นะ สตาร์ทชึบเดียวติดนะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นอนาล็อกอยู่นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับ 189,000 โล อาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่า คุ้มค่าตัวนะ ผมมองว่าผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับ แล้วลูกค้า ผ่อนแค่6 ปีด้วยนะครับ ให้ดูหน่อยดีกว่าเนาะ นี่ลูกค้าผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนแค่ 6 ปีนะ 72 งวดนะครับ อันนี้ 4 ปี 5 ปี 6 ปีนะครับผม สวยนะครับ วิทยุลำโพงใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เห็นไหมเชื่อมต่อใช้ได้นะ อันนี้ผมปิดอยู่นะครับ แล้วลำโพงค่ะเขามี ข้างหน้าข้างหลังนะครับ เวลาฟังเพลงเนี่ย มันจะ surround นะ เพราะบางรุ่นมีลำโพงแค่ข้างหน้าอย่างเดียวเนาะ แอร์นะครับได้เป็น auto ด้วยนะครับ โอ้โหเราบอกเลยว่าปรับตั้งใช้งานได้ง่ายนะครับผมกดขึ้นมาก็กด auto คันได้เลยเนาะหรือว่าจะปรับตั้งเองก็ได้นะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ปรับอุณหภูมิเองได้นะครับ ผมปรับพัดลมเองได้นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะ ช่องต่อ AUX มีให้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่หยดบุหรี่นะ เราสามารถซื้อพวกอุปกรณ์มาเชื่อมต่อได้เพิ่มนะครับ ช่องเก็บของตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับผมนี่ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ เกจด้านข้างมี2 layer นะอันนี้เป็น layer แรกนะครับอาศัยกับกระเป๋าตังค์อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้อีก layer หนึ่งยังลึกหน่อยนะครับ ลึกหน่อยก็จะเก็บของชิ้นใหญ่ได้นะครับ ส่วนเก๊ะด้านหน้านะมีสองตำแหน่งนะครับนี่ตำแหน่งแรกนะครับ ใส่ บางคนชอบวางพวกเครื่องรางของขลังก็ได้เลยตามสะดวกเนาะตัวนี้เป็นเอกสารนะครับ ครบถ้วนนะ ข้างในเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่า ตัว อัลติสเนี่ยตรงนี้เขาบุเป็น soft มาให้นะ นุ่มนะครับตรงนี้ เนี่ยเป็น soft มาให้แล้วพวงมาลัยสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ เป็นสีก้านรูปดาวทรงสปอร์ตนะอันนี้มีหลุดลอกนะครับผม นิดหน่อยเนาะ ในส่วนของไฟนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ มีกระจกมาให้นะครับ นี่ขนาดด้านข้างแล้วก็ฝั่งคนขับก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ สวยคุ้มค่านะครับอัลติสขับดีอยู่แล้วนะโตโยต้าเขาเคลมว่าอัลติสเนี่ย ขับได้เป็นล้านโลเลยนะครับ ขับได้เป็นล้านโลนะ ถ้าเราแค่แบบว่าดูแลหน่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ดูน้ำในหม้อน้ำหน่อยเนาะ เรียกได้ว่าเครื่องยนต์และเกียร์เขาค่อนข้างทนทานเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะครับ ว่าคันนี้สวยสมบูรณ์แค่ไหนครับ เริ่มกันที่ฝากระโปรงกันต่อเลยนะครับนี่ เห็นไหมตัวติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ครบถ้วนเลยนะ ตัวซีล คือถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะมีเขาเรียกว่าปั๊มลึกของโตโยต้านะ มันอยู่นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ มาดูรถได้นะ ลูกค้าพาช่างมาด้วยก็ได้นะ ตัวบอดี้โครงสร้างนะครับ นี่ตัวคาน อันนี้เป็นร่องรอยที่วางก้านปัดน้ำฝนนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับ วันนี้วันที่ถ่ายคลิปอยู่วันที่ 9 เนาะ ก็เปลี่ยนแบตมาได้แค่ 10 วันเองนะก็ถือแบตใหม่เลยนะครับเนี่ย สวยนะครับผมฝาครบเครื่องอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์เดินเห็นไหม เดินนิ่งๆนะครับ ไม่มีสั่นนะโอ้โหสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เอาเข้าจริงผมว่างบประมาณที่เราผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 ต้นๆเนี่ย ได้ขับคันนี้ผมคิดว่ามันคุ้มมากเลยนะครับผมได้รถแบรนด์หลักอย่างโตโยต้านะครับบอดี้สีดำด้วยแล้วก็ได้เป็น C segment นะครับค่อนข้างกว้างขวางนั่งสบาย เดินทางไกลนะครับท่องเที่ยวรับรองเลยว่าไม่เมื่อยแน่นอนนะครับผม กับราคาคันนี้ยังมีอีกคันนึงครับ 249,000 บาทนะครับผม ลูกค้านะครับมาแล้วนะครับ อยากมาทดลองขับรถ ได้เลยนะครับเต็นท์อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับผมผมว่า 4850526 เบอร์นี้ add ไลน์นะครับผมหรือว่าโทรหาผมได้เลยนะครับ 24 ชั่วโมง ถ้ายังไม่หลับนะครับ รับสายแน่นอนนะครับ ก่อนจากไปวันนี้นะ ผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากกดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่รถสวย อัปเดตให้ดูทุกวันเลยนะครับ และวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะ กับ Toyota Corolla Altis 1.8e ปี 2013 สีดำแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ